ใจเจ้ ย้ำหยอกยาง หยอกยางระเบือคันเห็นจังใดคันในสวงบ่กล้านั่งลองอยากได้เด้อยากไปนอนในห้อง โอ้ยในห้องเป็นแฟนรวมบ้องอยากคุมเนื้ออ่อนตอนลูกไหลดื่มกินกินหอดแล้ว หอดแล้วคนงามดังจันทางามจนปานในตา มักสา ใส่ยิ้ม เด้ สองเพลงก็ได้รางวัลแบบ
ว้าว
พี่น้องดอนนี่ใจดีครับแค่ นะครับ
สวดสวดนะคะ
หมานแต่หัวปี
ขอบคุณค่ะโอ้ยคือเต้นแต่หัวเว้นเถอะเนาะ
เอาจบกันลงไปถือว่าเป็นการเศร้าเช็คครับพี่น้องนี่คือนะครับบอสผู้บริหารนะครับร้านอีสานตะวันแดงคลองตันนะครับเสียโอซึ่งเป็นเมื่อนี้เป็นครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกเลยครับ
นะครับมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
มีซิงเกิลคนสำคัญกินดองต่อสำรองกินเหล้าเลยกับอีกผลงานเพลงหนึ่งกับ เป็นอัลไซเมอร์ก็ลืมเธอไม่ได้นะครับติดตามในช่องทาง
นี่แหละครับ
YouTube ของอีสานตะวันแดงเรคคอร์ดนะครับ
พี่น้องไปเที่ยวทางพุ่นละครับทางกรุงเทพกรุงไทยทางโซน
แมน โซนอีสานตะวันแดงจะอยู่โซนคลองตันถนนพัฒนาการ
พัฒนาการ
ครับผมพี่น้องไป ทางพุ่นกับแวะไปอุดหนุนแน่เด้อ
ถือว่าเป็นร้านนะครับผับในเขตพื้นที่ตรงนั้นเลยฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวผมจะมาถ่ายรูปน้ำมือนีเดี๋ยว
นะครับ
จะเอารูปเป็นหลักฐานแล้วก็เดี๋ยวผู้ใดไปเที่ยวร้านสิลดให้ 20% เลย
นี่แหละครับถือว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษพี่น้องชาวตำบลสวัสดิ์พี่น้องชาวดอนฮีของเฮานะครับเอ้าขอบคุณเซโอนะครับเอ้ารอ
ว้าว ถ่ายด้วยใช่ไหม
ในช่วงต่อไปพี่น้องถือว่าเป็นการเศร้าเช็คก่อนที่ทางคณะกรรมการมาเปิดการเปิดงานนะครับวันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษครับนักร้องสาวเสียงวิหกนกพรพนาครับเจ้าของผลงานเพลงเสียงจากสาวเล่าพี่น้องครับนี่มา
สวัสดีค่ะ อากาศห่อนแน่นอนจ้ะจักหน่อยกับว่าห่อนดอกเนาะ
อันนี้พี่หยังครับ อ๋อ อันนี้บ่ครับ <laughs>
ค่ะ
อันนี้เด้ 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 โอ้
<laughs>
<laughs> ไปไสล่ะ ไป เอ้า ย่าข่อยขึ้นแม่ถือกล้องให้ข่อยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไปเนาะเอาบ่
ขอบคุณนะคะมื้อนี้ดีใจหลายๆค่ะที่ได้มีโอกาสมาพบพ่อ พี่น้องเนาะค่ะ นำบทเพลงในอัลบั้มชุดเก่าๆเนาะค่ะมาฝากพี่น้อง เสียงฝากจากนกค่ะ
ขออนุญาตไปทางคณะกรรมการท่านเจ้าภาพนะครับ ก่อนที่จะเปิดมาทำการแสดง วันนี้ขออนุญาตนะครับ เช็คระบบนะครับ
นกตัวหนึ่ง ซึ่งบินจากเขาภูพาน ดินแดนอีสาน ถิ่นรังที่เคยนอน นกน้อยล่องลอยขอกินบินร่อน จากดงป่าดอน จากคอนที่เคยอาศัย นกตัวนี้ ชื่อนกพรพนา จากพ่อแม่มา สู่เมืองแสงสีวิไล ฝากฝันด้วยหวังอันยิ่งใหญ่ ให้แฝดหญิงชายรับไว้ในใจสักคน ถ้อยสำเนียงนี้ให้ ฟังไม่สดใส ไพเราะสนอขาดมอง จงคิดเสียว่า นกคือลูกหลานอีกคน สาวหน้าจนจน จากเมืองสกลนคร ให้ความสงสาร และเมตตาปราณี อย่าเพิ่งเมินหนี ให้เววาวอน แฟนจ้า หันมาฟังเสียงนกก่อน อย่าเพิ่งตัดรอน จนลืมนกอ่อนพนา มอบสำหรับพี่น้องที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ด้วยนะคะ ที่เพิ่นขอมาเนาะค่ะเสียงฝันจากนกนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากเสียงถ้อยสำเนียงนี้ให้ ฟังไม่สดใส ไพเราะสนอขาดงอน จงคิดเสียว่า นกคือลูกหลานอีกคน สาวห จนจน จากเมืองสกลนคร ให้ความสงสาร และเมตตาปราณี อย่าเพิ่งเมินหนี ให้เวลา แฟนจ้า หันมาฟังเสียงนกก่อน อย่าเพิ่งตัดรอน จะลืมนกอ่อน
นี่คือศิลปินนักร้องสาวเสียงวิหก
ขอบคุณค่ะ
นกพรพนา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ แม่บอกมาแต่อำนาจมาให้กำลังใจทีมงานแล้วก็มาเบิ่งนกพรพนานำมาสั่น ขอบคุณค่ะ ดีใจหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอืม
ตัวนี้ มีชื่อว่าเมมีค่ะเอา ได้อยู่ได้อยู่ ได้แล้วโม่ไกลแล้ว เอาไหมเอาไหม ไกลแล้วใกล้ปีสุดแล้ว เอาไหมแหงตัวนี้ มีชื่อเมบีค่ะ บิน จากบ้านเมืองมา โดยขี่รถ
สำบายดี พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองลาวขี้
ยางแตก
แล้วแต่ไผสิว่า มันสิโป้บาดลางบักแตงสร้างหน่วยตายดอกนะ พี่น้องเอ๋ย
ลองได้พี่ลองได้พี่ลองได้ เดี๋ยวจะเป็นคอรัสให้แก บ่ฮู้จักว่าบ่ฮู้จักเอิ้นไปกินข้าวกินน้ำ
เออ
นิสัยบ่ดี บ่อยากกินข้าวปุ้น
อยากกินยังไง
ฮะ
อยากกินยัง
เอือด กูกินแต่ข้าวปุ้นว่ากู นี่ บ่ค่ะมาสีแถมมาสีเชียงไว้กระโปรงนี่กระโปรงนี่
แม่ครับ
เสียงไว้แต่ข้าง
อ่า มือหน่อยสิไปนอนเฮียเจ้าดิ
โอเคไม่สอนน้อง
เพราะว่าเฮียนข่อยลืมจ่ายค่าไฟ
ลืมค่าไฟ
แม่น
เอาเจอกันเจอกัน
เอาพี่น้องนะครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เขามารับชมในคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับยอดไลค์ขอบคุณสำหรับการกด แชร์นะครับขอบคุณครับ